สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์มาอีกแล้วครับด้วยท่านี้วิธีการนี้ไม่ยาวสั้นๆเข้าใจได้ง่ายๆวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นของเลือดกำเดาครับหลายๆคนพยายามที่จะหยุดเลือดกำเดาจะหยุดยังไงครับหยุดเลือดกำเดาไหลอย่างไรให้ถูกวิธีวันนี้มีเฉลยนะครับเลือดกำเดาไหลเนี่ยคือภาวะเลือดออกทางจมูกสามารถเกิดได้จากบริเวณใดก็ได้ในจมูกครับตำแหน่งที่พบบ่อยที่สุดมักเป็นบริเวณผนังกั้นจมูกด้านหน้าส่วนใหญ่ก็จะไม่เป็นอันตรายมากนัก สาเหตุของเลือดกำเดาไหลที่พบบ่อยครับ เยื่อบุจมูกแห้ง ภาวะจมูกอักเสบจากการติดเชื้อภูมิแพ้การแคะแกะเกาขยี้กระแทกนี่สำคัญครับทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือเป็นแผลภายในจมูกได้สาเหตุอื่นเช่น มีความผิดปกติทางกายวิภาคหรือมีเนื้องอกในจมูกหรือบางคนมีภาวะความดันโลหิตสูง มีการเลือดออกทางจมูกได้ง่ายด้วยนะครับ การปฐมพยาบาลอย่างถูกวิธีวิธีการก็คือ นั่งตัวตรงครับนั่งตัวตรงเลย หรือนอนศีรษะสูงก้มหน้าลงเล็กน้อยนะครับเพื่อไม่ให้สำลักเลือดลงคอนะครับใช้นิ้วหัวแม่มือแล้วก็นิ้วชี้ครับบีบปีกจมูกสองข้างเข้าหากันอย่างนี้นะครับ ให้แนบชิดกันของผนังกั้นจมูกเนี่ยครับบีบไปกันนะครับระหว่างนี้ก็ให้หายใจทางปากแทนหายใจทางปากแทนนะครับแล้วก็บีบค้างไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วคลายออก หากปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วเลือดไม่หยุดไหลหรือมีเลือดไหลออกจากบริเวณจมูกปริมาณมากๆเนี่ยครับหรือมีอาการหน้ามืดจะเป็นลม ควรโทร หนึ่งหกหกเก้า เลยนะครับเรียกรถพยาบาลเพื่อไปโรงพยาบาลทันที วิธีการป้องกันเลือดกำเดาไหลก็คือหลีกเลี่ยงการแคะแกะ ขยี้จมูกเพราะว่าผนังจมูกนี่มีหลอดเลือดที่บางมากนะครับป้องกันตามสาเหตุที่ทำให้เลือดออกนะครับหากเลือดกำเดาไหลบ่อยๆในแต่ละครั้งไหลเป็นปริมาณมากหรือมีอาการอื่นๆร่วมด้วยเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของโรคอันตรายอื่นๆได้ควรนัดพบแพทย์ประจำตัว หรือแพทย์ในโรงพยาบาลต่างๆหรือแพทย์โสตศอนาสิกเพื่อหาสาเหตุต่อไป อย่าลืมนะครับสำคัญอันตรายด้วยถ้าเราปล่อยไว้ เวลาของรายการวันนี้หมดลงแล้วครับกับรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์วันนี้ผมนิตินันท์พันธวีกับทีมงานของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ